ที่จังหวัดสงขลาครับเจ้าหน้าที่ยังคงเดินหน้าสืบสวนคลี่คลายคดีค้ามนุษย์โรฮิงญานะครับอย่างต่อเนื่อง โดยในวันนี้ที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรภาคเก้าส่วนหน้าพลตำรวจตรีประวีณพงศิพงศิรินทร์หัวหน้าชุดสอบสวนได้เรียกประชุมทีมสอบสวนคลี่คลายคดีเพื่อเพื่อเป็นการสรุปความคืบหน้าของคดีนะครับซึ่งล่าสุดศาลจังหวัดนาทวีได้ออกหมายจับผู้ต้องหาขบวนการค้ามนุษย์ได้เพิ่มเติมอันนี้เป็นชุดที่สองแล้วครับอีกหกสิบแปดหมายจับเป็นคดีค้ามนุษย์ยี่สิบหกหมายและคดีฟอกเงินสี่สิบสองหมายโดยจำนวนนี้เจ้าหน้าที่ที่จับกุมนะครับจับกุมไปได้แล้วสิบสองคนด้วยกันก็เป็นเครือข่ายค้ามนุษย์ในจังหวัดสตูลและจังหวัดระนองซึ่งในช่วงบ่ายจะมีการส่งตัวมาสอบสวนและแจ้งข้อหาดำเนินคดีที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรภาคเก้าส่วนหน้าสถานีตำรวจภูธรหาดใหญ่ สำหรับคดีค้ามนุษย์มีการออกหมายจับผู้ต้องหานะครับจนถึงขณะนี้รวมแล้วทั้งสิ้นหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดคนโดยศาลจังหวัดนาทวีได้สั่งฟ้องผู้ต้องหาไปแล้วเจ็ดสิบสองคนและศาลจังหวัดนาทวีกำลังอยู่ในขั้นตอนของการสืบพยานล่วงหน้าซึ่งสืบพยานเสร็จแล้วหนึ่งปากและก็กำลังสืบพยานปากที่สองต่อไปครับ